อยู่กับผมเองครับสเตบัสเตียน แล้วก็เพื่อนผมอีกหนึ่งคนครับ พูดดิ พูดดิเฮีย
มองคุยอะไรล่ะ
พูด
มึงก็รีบไปทางนี้
เออ เข้ามาเข้ามา เออ ไปไป
สคริปต์ตอนต้นเกมนะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เด็กเด็ก
โอ้ย เปิดมาเจอตัวหูด แต่มันไม่ได้ใช้อะ
วางกีนไปก่อน
เอนจิเนียร์
วันนี้ดวงทำไมเอานี่มันดวงดีวะ
อ่าได้ซานต้าละ รอสองร้อยที่เหลือก็รอสองร้อย โอเคได้แล้ว อ่าได้ซานต้าอีกตัวแล้ว
วางไปเผื่อไม่สโล
วานทำวานทำไมอะสองตัว
วางเผื่อ วางไว้ก่อนกันหลับ
อืม โอ้ได้ตัวเนี้ยโอ้ได้ได้ตัว ไอเด็กไอ้กล่องไอ้กล่องไอ้ตัวไบโคเบอร์อะ เออขอถามหน่อยเดี๋ยวตัวไบโคเบอร์ค่าวางกี่บาทนะ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เจ็ดพันหรือว่า
โอ้ยไททันเริ่มไททันเริ่มปกติ
ไททัน
หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ดหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
อืม <laughs> กูเก็บตังค์อีกนิดนึงกูก็ได้แล้วนั่นแหละ
ไม่ใครบอกมันสกิปเวฟวะ
อ้าว ลืม พอดีลงเอก
ปีนี้กู ไม่ทันนะดิ
อ้ายช่าเอ้ย กูโดนแดกตังฟรีแก
ไอ้สัตว์ตั้งตัวไม่ทันอะชิบหายเลยนะแม่
อืม ถ้าสมมุติว่าตอนนั้นกูมีตังสองหมื่นแล้วแม่งแดกตังกูไปสองหมื่นก็ชีพหายเลย วันแห่งการโกหก โกหกจริงๆ แม่งโกหกยันตัวอัพอะ <laughs> หวังว่าเราจะไม่เจอแอสโตทอยเล็ต
เหลือดิ
ถ้าเจอแม่งคือแทบจะการันตีว่าแพ้แน่
ได้เหลือเกินกูวางอีกตัวเพื่อไม่ฟาโล
ๆ สามตัว เออเออเออไอ้เหี้ยค้างค้าง
จะเอาตัวฟาโลทั้งหมดในเกมมาเล่น
รวมถึงซานต้าชีแม่เอาไม่ไม่ไม่ทุย รวมถึงเชฟใช่ไหม
แต่เขาจะเล่นฟาโลได้นี่ ไม่ฟาโลแม่งรู้ไป
slow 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 ตั้งแต่ตัวแรกแล้ว
ฟินิกมาเมนรู้จะเอาพ่อมันฟาโล
มึงจะกะเอาให้มันขยับไม่ได้เลยเหรออืม
กูจะกลับเรียงเลยฟาโลร้อยยี่สิบเนี่ย ความแค้นแค้นทนมานานแล้ว
กู buff ให้อีก
มึงชอบเดิน
buff ให้อีกสิบเปอร์เซ็นต์
ชอบเดิน มึงชอบเดินใช่ไหมเดี๋ยวกูจะทำให้มึงไม่ได้เดิน
ต้องการโรงพยาบาลศรีธัญญาไหม
เกือบลืมไปเลยว่ากูมี finisher ที่มันประตูได้อีก โอ้ไม่งเลย จะเอาตัวฟันตัวฟโลมาทุกตัวไอ้เหี้ยกูไม่ให้แม่งเดินเลยควาย กูทำให้มือปูนซีเมนต์เน้น
นี่แหละวันๆของ ของพวกกู
เช้าเลยมาตอนนี้กูเริ่มหัวร้อนแล้ว
<laughs> ทำไมเมื่อเมื่อเช้าก็ยังเห็นมึงเล่นสนุกอยู่เลย
ตอนนี้มันไม่หนุกแล้วไง มันร้อนแล้ว
หัวเดือดเหรอ
ทำไมกูชอบได้กี่เลเบอร์มาทำไมตอนนี้กูต้องการกูไม่เคยได้ทำไมตอนนี้กูไม่ต้องการมันมาเป็นปีเลยวะ ไอ้เหี้ยแค่นี้เดียวเดินแทบเดินไม่ได้ลูกไม่มึงขาพิการอีกเลยมีขามันยังเป็นพบพบอยู่ กูแค่อยากได้ตัวเงิน เฉยๆ เอ๊ะ
Hyper hyper ไม่ดิ ไม่เอา hyper เดี๋ยว เออค้างแบบนี้ เออเฮียได้ก๊อต แค่นี้ก็ไม่แย่แต่ไม่เอาเดี๋ยว นี่ไงได้ hyper แล้ว hyper ค่าวางกี่บาท
พัน
ฮะ โอเคสองพัน
แม่งโอ้ยมันไม่ได้เดิน
ค่าวางสองพัน hyper หนึ่งตัว
เกือบลืมไปเลยว่ากูมีเม็ดด้วยนี่หว่า
<laughs> เลยว่าลืมไปเลย แม็กก็สลูนี่หว่า
เออแต่ท่านท็อปิกท็อปิกที่ท่านคาเมล่าก็สโลว์นี่หว่า
ทำไมมึงดูเคสพวกมันจังวะ
หลังจากที่มันได้เดินบ้านแล้วก็แตกมันสิบรอบแล้วเดินแม่ง
แซนต้าทีไอไททันไอก็อตไอก็อตแซนต้าก็ซาโลนะ
ใจเย็นขึ้นมาหน่อยเออใจเย็นขึ้นมาหน่อยกูได้ตัวใจเย็นขึ้นมา แต่กูยังไม่หมดความแค้นที่มันทำให้บ้านแตกไปสามรอบ
เออ นี่ดีกว่า
ไอจีเลเฟอร์ที่เยอะ เยอะเกิน
ยา อ๋อนึกว่าขายหมด อืมไหวไหมเนี่ย ล่อมาเลยไฮเปอร์ เอาไฮเปอร์กูหันไปไหนวะ ฮัลโหลอยู่บ่ไอ้กบ หรือว่าตอนนี้มึง มึงสติข้างไปแล้ว <laughs> ข้างเป็นกัดแล้วเหรอ
กำลังวางแผนเงียบอยู่โดยที่พวกทอยเล็ตยังไม่รู้ว่ากูกำลังวางแผนที่ชั่วร้ายที่สุดในโลก
มึงแค้นใครนี่มึงแค้นสุดจริงๆนะเนี่ย
ไม่ให้เดินเลยนะน้องแม่งแม่งเป็นแต่จะคู่หรือทุบแตก ไม่ได้ แต่ตอนนี้กูจะ ที่ดี
ไม่ไง มันเรียกว่าอะไรวะลืมชื่อละ เนี่ยมันเรียกว่าอะไร
ตัดติ๊กมาแมน
อ๋อ ซิกมาแมนมาแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ตัวที่กูต้องการตัว
ไปฟาร์มโหมดเอกหันแม่งรู้สึกไวกว่าไอ้โหมดชีอีก
ระบบที่นี่มี
auto auto skip เลยนะ เพราะตัวโหดแม่งเริ่มมาละ
ตอนนี้กูกำลังจะเผาทุกอย่างให้เป็น ตัวขอตัว ขอตัวแก้สตันตัวหนึ่งก็ได้
ตึม วุ้ยได้กล่องดำ ตีมันเข้าไปซิกมา อันนี้อัดมาสามสิบสองนาที
กูได้มึงเลิกทำคลิปไปแล้ว
ไม่อะ
ไม่อัพแฟนต้าไม่อัพทีวีดีเจหน่อยครับ
เออว่าลืมไปเลย เออ อัพตันตันแม่งเลย อันนี้บัฟไม่ถึงสักกะตัว อยู่ไหนวะ แกหลังค่อม เนี่ย แกหลังค่อม เออ อืม แรงขึ้นเยอะ เดี๋ยว กู นี้ นี้
เผา
เออเอามาแล้ว ชึบ กำจัดมาเลยไฮเปอร์ อย่า
มานั่งเล่นมานั่งเล่นเนี่ยมันได้ความท้าทายแต่ก็ตามต้น
ได้ความท้าทายแต่มันเปลืองเวลาชีวิตไง
ไปดู
เออแต่ว่าไปปีที่แล้วมันไม่มีเอกฮันเลยไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมไอ้กบปีที่แล้วไม่มีเอกฮัน ไม่ดิ มันไม่มีตั้งแต่สองพันสิบเก้า
มันสิบแปดแล้ว
หรอ
เจ็ด เจ็ดลาก
สิบแปด มันไม่ได้มีนานอ่ะ
ดีมากตัด ออกมาหมดนี่แหละเหี้ยตัวกระโดยเปลี่ยนพื้นจริง ไปมันไม่มีตีนนี่หว่า
เห็นแค้นมากไม่ใช่อันไหนอะตัว
ไม่ได้เมื่อกี้
ว่าอยู่
ยิงก็
อ้ายเนี่ยมันดูดตังกูไปอีกแล้ว
ยิงก็ตัวตัน
กูโดนขโมยตังอีกแล้วอะ โอเคกูนึกว่าแอสโตอ๋อไม่ใช่
ออกมาไม่รอด เลือดอะ
อืม แต่เว็บแรกๆอาจจะแต่เว็บหลังๆนี่ไม่น่า
พีเตอร์เหี้ยสตันกลัวอะไรสตันกลัวหมด
อืม ไอ้ไมโครเวฟไง สตัน แต่ไม่ได้สโลว์
ฟังวิ่งดีกว่ามันไม่ได้เดินเลยบอก
แต่กูต้องหาตัวนี้ก่อนเออครับ อยู่ไหนวะ ไม่ใช่ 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 เออมาแล้ว ไม่ไง
เล่นแบบนี้
เอ้ยขอถามหน่อยท่านไอ้ท่านดิวแมนร่างอัปเกรดนี่
นี้ไม่ต้อง
ค่าวางเท่าไหร่นะ ฮะ สี่พัน ทำไมค่าวางถูก
ตันมาหมดเลยเก็บเอาตันทุกตัวมาตันแม่ง
<laughs> เดี๋ยวเนี่ยไป
ไอ้ เกือบลืมไปเลยว่าเกมนี้มี finisher ทีวี
อืมทำไมคุณรู้สึกเหมือนไททันดิวแมนมันโดน nerf หรือเปล่าวะ ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวบอสออกมาแกแม่งหยุดเวลากูเลย ไอ้ละหมาดยัง
<laughs> เนี่ยเริ่มดึงละ อืมได้หรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย อัพดิ เออ ตันและดิวแมน
ไม่ ครับตันไม่เจอเว้ย โอ้ยเป็นที่สุดเลย หายตัวเงินได้แล้วมั้ง
ก็ใช่ แซนทีวีทีบีทีวีอยู่ไหนวะ ตอนไม่ได้ต้องการแม่งมาจัง ตอนที่กูต้องการแม่งไม่มา แบตจะหมดอีกอืม
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วโทรศัพท์เครื่องนี้
เอา ไม่ต้องวาง เออ จบสักที